หนุ่มทุ่งกระโจมทอง
คนเก่งจริงไม่เคยอวดเก่งไม่เคยอวดดี แต่คนไม่มีอะไรที่อวดอวด โอ้คลิปนี้ก็อยากจะเล่าว่า คนเก่งกับคนไม่เก่ง ของพวกเรา FC ที่มองไปที่ลูกสาวกับคนที่เราเห็นเนี่ย เป็นอย่างไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวให้ทุกเดือนนะครับไปดูมาลัยได้เดือนที่แล้วก็เห็นมาลัยแล้วใช่ไหมครับ <laughs> น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เข้ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่เคย บอกว่าตัวเองเก่งเลย ไม่เคยเลย เข้ามาพัฒนาเรียนรู้ ไม่เคยอวดว่าตัวเอง ชนะเลิศรางวัลระดับประเทศของชั้นประถมชั้นมัธยมไม่เคยพูดพ่อโจไม่ เคยเล่าให้พ่อโจฟังแม้แต่น้อยมารู้ตอนที่น้องได้ รางวัล คมชัดลึกอวอร์ดแล้วก็มีโรงเรียน ที่น้องเรียนอยู่นะครับ เอาคลิป ในอดีตของน้องมาเปิดเผยพวกเราถึงได้รู้ ว่า โอ้โหน้องอิงนี่ไม่ใช่ธรรมดานะผ่านอะไรมาเยอะแยะเราไม่รู้ใหม่ๆไม่รู้หรอกรู้ว่าน้องเป็น นักร้องที่ฝึกร้องฝึกรำตามตลาดนัดรู้ว่าน้องเป็นนักร้องรถแห่เล็กๆนักร้องตามงานวัดเล็กๆรักการเป็นหมอลำพอเข้าไปดู คลิปที่ย้อนเข้าไปตั้งแต่เล็ก อู้ร้องอู้ของแท้เพชรแท้ ผ่านการประสบการณ์มาเยอะแยะมากมายโชคโชนผ่านการแข่งขันของในระดับโรงเรียน ของประเทศชนะ ระดับประเทศในระดับโรงเรียนนะ น้องไม่เคยพูดไม่เคยบอก ของแท้จะเป็นแบบนี้ กับอีกหลายๆคนที่มาตามน้องเดินตามน้องแล้วบอกว่า อยากปังอยากดังเก่งร้องโน่นนี่ด้านได้นี่ได้โน่นได้ ผลสุดท้ายอยู่ไม่ได้ มีให้เห็นหลายคนในวงนะครับมีให้เห็นหลายคน ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะแต่พวกเรา FC เราจะรู้ว่าหลายๆคนนะ พยายามจะ ว่าตัวเองเรียนโน่นมีนี่เรียนนั่นมาผ่านโน่นผ่านนี่ผ่านนั่นมา สุดท้าย ก็ไปยังไม่ถึงไหน แข่งอะไรก็แข่งได้แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้ แต่น้องเนี่ยไม่ใช่มีแต่บุญวาสนามีความเก่งแต่ไม่เคยอวดเก่ง ไม่เคยว่าฉันแน่ฉันเป็น ฉันเชี่ยวชาญไม่เคยเลยแม้แต่น้อย ยิ่งเรื่องล่าสุดนี่น้องยิ่งไม่อวดใจ อันนี้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ยืนยันนะว่าที่แต่งเพลงสาวซำน้อยคอยฮักเนี่ยเป็นเพลง รำเพลินขนาดแท้ ยากมากทีแรกลุงยังว่าทำไมซ้อมนานจังอะไรเงี้ย ยังไม่ได้สักทีเลยโอ้โหพ่อให้ซ้อมเป็นเดือนๆนะ พอเพลงออกมาอ๋อ ร้องเกือบ5 นาที เพลงลำกรแบบโอ้โหแทบไม่มีช่องหายใจอ่ะ ชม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  น้องมีพื้นฐานมาบ้างแล้วมีผ่านประสบการณ์มาบ้างแล้วไม่ได้เป็นหมอลำจ๋าก็จริง แต่ครูบิ๊กภูมิรินทร์ดูแล้วน้องมีศักยภาพพอสามารถทำได้น้องทำได้จริงน้องมีของจริงๆคนเก่งเขาไม่อวดเขาไม่พูด แต่ผลงานออกมาเป็นไงเพลงสาวสำน้อยคอยฮัก สุดในเรื่องลำเพลินนะ กลอนลำนะ น้องร้องได้ โจ๊ะอะโจ๊ะโจ๊ะ เพลงร้องโจ๊ะแล้วร้องสดกับร้องในห้องอัดเหมือนกันเลย ยากนะครับนักร้องที่ร้องสดกับร้องในห้องอัดเนี่ยที่จะให้เพลงมันเหมือนกันเสียง ใกล้เคียงกันยากมากถ้าไม่มีความรู้ความสามารถความเข้าใจในทำนองจริงๆไม่มีทาง คนเก่งเขาไม่อวด
แบบไหน อุ๋งอิ๋งในวันนี้กับอุ๋งอิ๋งในวันหน้า อาจจะแตกต่างกัน ฉะนั้นคือให้คิดถึงที่ไปที่มาของเจ้าของ ในเมื่อวันหน้าเฮาอาจสิประสบความสำเร็จ หรือเฮาอาจสิโด่งดังได้ก็อย่าลืมผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
ทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
หลายๆคน โชว์เก่งโชว์เก๋า แล้วเป็นไง ยังไปไม่ถึงไหน ไม่ได้ว่าใคร นะลุงไม่ได้ว่าคนโน้นคนนี้ไม่ได้ว่าแต่ที่เราดูเข้าไปหลายๆคนเอาใจหัวใจ FC นะครับไม่ได้ไปว่าคนโน้นไม่ดีคนนั้นไม่เคยพูดไม่เคยเอ่ยชื่อใครด้วยแต่หลายๆคนหลายๆเคสที่เราเห็นนะ เก่งจ๋าโอ้โหเรียนไอ้โน่นมาเรียนไอ้นี่มา พอมา ขึ้นเวทีจริงเอาไม่อยู่ เสียงแหลมเสียงไหลเสียงหลงอะไรเยอะแยะมากมาย อยากจะเป็นเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งหลายๆคนนะครับแต่ที่ยังไปไม่ถึง บางคนนี่เสียงดีอะไรดีทุกอย่างองค์ประกอบได้ ขาดอย่างเดียว บุญวาสนายังไม่ได้ ให้อดทน เหมือนน้องอิงสู้มาถึง16 17 ปีกว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่ธรรมดา แล้วให้วางตัวเหมือนน้องอิงก็คือ เข้ามาวันแรกอย่างไร ปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นในเรื่องอุปนิสัยใจคอบุคลิกลักษณะ ไม่เคยเวอร์วังกินติดดินใช้ชีวิตติดดิน ไม่เคยอยากได้อะไรเยอะแยะมากมาย นะ ดูรถมอเตอร์ไซค์คันเล็กเมื่อคืนดิ ที่น้องขี่ไอ้99อ่ะ ถ้าเป็นคนอื่นมีตังค์ขนาดนี้นะ โอ้โหบอกแม่เอาโน่นเอานั่นเอานี่เอานี่อยากโน่นแล้ว อันนี้ไม่มีเลยนะครับ มีความสุขกับสิ่งที่เล็กๆมีความสุขได้อยู่กับแม่อยู่กับ FC อยู่กับคนรอบข้าง อย่าถามน้องนะว่าพรุ่งนี้งานที่ไหน น้องจะตอบไม่ถูก <laughs> ถามแม้กระทั่งเมื่อวานงานไหนก็ตอบไม่ถูกชีวิตน้องมีอยู่ วันนี้ฉันขึ้นรถเตรียมเพลงไว้ร้องเพลง รับรู้อยู่แค่นี้อย่างอื่นไม่รับรู้ คำนี้เป็นคำของพระนะครับอยู่กับปัจจุบัน อดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึง รู้อยู่ปัจจุบันอย่างเดียว หลายๆครั้งพ่อยุทธถามว่าพรุ่งนี้งานที่ไหน จำไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ดีดีน้องมีสมาธิอยู่กับเพลง ฝึกฝนเพลง ฝึกฝน การร้องการรำ น้อง ไม่ได้ผ่านการเต้น การ รำมามากมายแต่น้องอยู่ในจังหวะจะโคนที่เหมาะสมกับตัวน้อง นี่แหละคนเก่งจริงเขาไม่อวด คนมีของใช้ เมื่อถึงเวลา ไม่ต้อง ควักของมาโชว์มีดาบไม่ต้อง ควักดาบมาโชว์ ถึงเวลาควักมาแล้วฟันฉับฉับฉับให้เราเห็นเลย ไม่งั้นอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ไม่พูดว่าน้องเนี่ย ทำได้ สาวซ้ำน้อยคอยฮักร้องยากมากใครเห็นว่าร้องยากมันลุงคอมเมนต์มา ยากจริง ยากมากนะครับลุงถึงได้โอ้ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงซ้อมเป็นเดือนๆและหลายๆสิ่งที่น้องผ่านมาน้องไม่เคยคุย แต่น้องทำให้ดูเลย เข้าห้องอัดดูลูกคอเลยดูการเปล่งเสียงเลย นะ ถ้าเพลงไหนน้องซ้อมยังไม่เข้าปากอาจจะมี ผิดพลาดโน่นนี่นั่นบ้างแต่ถ้าซ้อมเข้าปากแล้วเอาอยู่ทุกเพลง นะยายแลมเป็นไง ดูที่เพลงล่าสุดลุงจำไม่ได้อีกแล้วที่ร้อง สาวใต้ใต้อะเพลงใต้อะอะไรนะ บุษบาเนี่ยเข้าปากแล้ว เหมือนเป็นเพลงของน้องเลยเสียงศาสตร์เสียงโอ้โหสุดยอด นี่แหละครับคนเก่งไม่คุยคนคุยไม่เก่ง คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>